สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าและนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear ครับวันนี้เราอยู่กันใน Maple Rush นะครับ หายหน้าหายตาไปนานมากเลยนะ แต่ก็คือมันก็อาจจะด้วยเหตุผลนี้ด้วยแหละทำไมหมีถึงไม่ค่อยอยากทำต่อนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการดราม่าตอนนี้มีอยู่ สาม ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือ เอ่อ การเติมเงินได้ถึง สาม เท่า ไม่เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวจะมาบอกให้หมดครับ แล้วก็เรื่องโปรเรื่องตกลงตอนนี้มีโปรอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ข้อที่ สาม คือ tier skill นะครับ แล้วก็แต่ละอาชีพใช้ skill ไหน ถ้าเพื่อนๆดูตามนี้ไปเซตตามได้เลยครับ เหมือนมันจะมีจัด tier ให้ดูนะ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นให้ดูก่อนเลยครับว่าไอเติมเพชรคูณสามหรือว่าโปรเติมเพชรหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีจริงไหมอ่ะเดี๋ยวมีขึ้นให้ดูเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวมีไม่ปิดชื่อนะ เพราะว่าเออเผื่อใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับคนที่เติมเงินตรงนี้ไปแล้ว โดนแบน ซึ่งตอนนี้เขาก็แบนกันหมดครับ เหมือนตอนนี้เหมือนเขาจะรวมกลุ่มกันไปแจ้งความหรืออะไรยังไงก็ลองติดตามตรงที่หมีพูดไปดูแล้วกันนะ คืออันนี้อันนี้จริงๆที่หมีทำออกมาเนี่ยคือหมีช่วยครับ เพราะว่าเห็นคนที่โดนเขาโดนเอารัดเอาเปรียบอะนะ ก็ไม่มีใครช่วยอะถูกไหมถูกไหม คือจริงๆปกติแทบทุกเกมเวลาหมีเห็นอะไรแบบนี้หมีก็จะช่วยตลอดนะ อย่างเช่น Ragnarok Idle ล่าสุดนี่ก็มีคนเติมไป วี พี สิบหก ปรากฏว่าหลุดครับ พอเข้ามาตัวหาย ทีนี้ส่งเรื่องมาหาทางทีมงานทีมงานเงียบหมีก็เลยส่งคลิปทำคลิปขึ้นมาเลยช่วย ปรากฏว่าเขาได้ตัวคืนเรียบร้อยนะ แต่นี้หมีไม่รู้หมีจะช่วยได้หรือเปล่านะ ก็เออ อาจจะช่วยได้บางเรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ เท่าที่ผมอ่านข่าวสารของผู้พัฒนา ได้ทำการแบนผู้เล่นที่มีการใช้บั๊กเพชรดาวในการเติมครับ เอาสมมติสมมุติเราจะเติมกับมันแพ็คราคา เจ็ดร้อยสิบเก้า บาท มันกดแพ็คราคา หนึ่งพันแปดร้อย ให้เรา แถมจะกดแพ็คราคาน้อยให้เราเพิ่มขึ้นอีก ก็คือเอาง่ายๆสรุปเลยก็คือ สมมุติเติม เจ็ดร้อย ก็ได้ถึงคูณสามเลยก็ก็ได้ประมาณ สองพัน อันนี้มีเปรียบเปรยให้ฟังนะ ปกติเติมปกติได้เพชรเจ็ดร้อยใช่ไหมเติมกับทางร้านนี้กลายเป็น สองพันหนึ่ง เลยคูณสาม เอ่อพี่โอบอกว่าทำไมผมผมรู้ว่าหรอเพราะผมก็ตกเป็นเหยื่อด้วย เพราะว่าเขาพยายามดันไงคือหมีเข้าใจอารมณ์นะ คนอยากติด top ใช่ไหม คือจังหวะนั้นมันก็ต้องรีบเติมดันค่าพลังเพื่อเราติด top ถูกไหมบางทีเขาอาจจะไม่ได้เออคิดถึงจุดนี้ แต่นี้หมีบอกนะว่าหมีทำงานกับ Elastic Shop เนี่ยหมีบอกได้เลยว่ากำไรเกมกำไรเติมเงินมือถือเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เยอะครับ ถ้าเกิดเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วได้เยอะ เดี๋ยวนี้นะ ที่หมีฟังมาสมมุตินะแพ็ค สามพัน บาทได้แค่ห้าสิบ บาทเอง อันนี้พูดตรงๆเลยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจครับสำหรับคนที่คิดว่าจะไปเติมกับเอ่อร้านที่แบบ เวอร์เกินไปอ่ะเพื่อนๆนึกภาพออกไหม เติมหนึ่งคูณสามมันเป็นไปไม่ได้ครับเอาแค่กำไรก็เป็นไปไม่ได้แล้วเอาแค่คูณสองก็ไม่ได้แล้ว ก็ อันนี้อาจจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจหลายคนนะครับที่แบบเฮ้ยโอ้โหเติมเติมหนึ่งได้สามมาได้จริงๆหรอ ก็เนี่ยแหละครับเติมได้นะแต่ว่าหมีบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดทางทีมงานเขาเช็คขึ้นมามาโดนแบนแน่นอนเพราะว่า เออ <laughs> มันก็คือการโกงอย่างหนึ่งในการเติมอะถูกไหม อ่ะพี่ก็บอกว่าผมยกตัวอย่างเซฟหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดละกันโดนกันไปตอนนี้ สิบถึงสามสิบ คนเพราะว่า สิบถึงสามสิบ คนนี้เติมถูกหมดครับเติมกับเจ้านี้หมดนะ บางคนยังไม่รู้เลยว่ามันคือบั๊ก ความที่เห็นว่ามันคุ้มอะเนาะคืออันนี้หมีเข้าใจแหละแต่คือต้องเรียกว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วกันสำหรับคนที่แบบ พลาดไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เผลอไปเติมกับพ่อค้าคนที่โกงเรียบร้อยโรงเรียนจีนโดนแบนเรียบร้อยครับตอนนี้โดนโดนแบนเรียบร้อยแล้วครับทางทีมงานประกาศขึ้นมาเชือดหมดแล้วนะครับใครที่เติมกับร้านนี้นะ คนก็ไม่รู้จริงๆครับเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจข่าวสารผู้พัฒนาแจ้งมาก็คือการบั๊กของเพชรขาวตามนี้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในแชทของพ่อค้าคนนี้กันเลยดีกว่านะครับ รับ เติมเกมเหรอครับคุณ เค แบงค์ ให้ไลน์มาอ่าใช่ครับผมโนหนึ่งนี้โอ้ยเขามั่นใจเลยตอนนี้เขารับเติมเงินเกมโนหนึ่งนะครับในประเทศไทยกันเลยทีเดียวเพราะว่าพี่เล่นคูณสามเลยนะ โอเคครับผมพร้อมดีแนะนำตัวครับผมขอดูเรทได้ไหมง่ายๆครับ จ่ายแพ็คหนึ่งหมื่นได้ของสองหมื่นครับเท่ากับได้สองเท่านี้โอ้โหมีการยืนยันด้วยนะมีการส่งสลิปมาให้ดูด้วยนะว่าเขาเขาของจริงเขาโนหนึ่งอะน้องๆอะโธ่ อ่ะอันนี้หมีไม่ปิดชื่อนะเพราะว่าจะมีบางท่านเขากำลังรวบตัวรวบรวมผู้เสียหายอยู่ก็ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วไปเติมกับพ่อค้าโนหนึ่งคนนี้เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะเขาก็รู้อยู่ว่ามันผิดครับ เขาไปเติมเงินแบบบักๆอ่ะแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเติมกับเขาไปคูณสามอย่างเงี้ยมันโดนแบนอยู่แล้วเขาทำหมีก็รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนะอันนี้หมีพูดจริงๆนะ อ่ะเดี๋ยวมีแปลให้ดูต่อนะครับสู้ๆครับคุณหอมครับ ดีนะยังไม่ได้อัดไปเยอะกว่านี้ครับไม่งั้นเจ็บหนักแน่ตามล่าโนหนึ่ง <laughs> พี่เขาบอกโนหนึ่งอะนะโนหนึ่งในวงการเติมเกมตอนนี้ อ่าต่อไปคนที่สองบอกว่ารวมตัวผู้เสียหายแจ้งตำรวจส่งฟ้องครับอย่าลืมตามเรื่องเรื่อยๆตำรวจไทยต้องกระตุ้นก็คือตอนนี้เอ่อถ้าใครที่เติมกับร้านนี้ไปแล้วโดนขึ้นมาเนี่ยให้มาแจ้งกับทางคุณ บี เอ วาย ได้นะครับอันนี้หมีไม่ได้ปิดชื่อเลยนะ คือตอนนี้เขารวบรวมหลักฐานกันอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้พ่อค้าโนหนึ่งวิ่งหายไปแล้วพ่อค้าโนหนึ่งหายไปไหนไม่รู้ทุกคนทักไม่ได้เลยครับตอนนี้เรียบร้อยเอาโรงเรียนโรงเรียนจีน อ่าต่อไปในฐานะคนโดนบั๊กเหมือนกันผมจะแฉโปรโปรยังอยู่ดีครับอันนี้ต้องบอกบอกว่าคนส่งโปรไปให้ทางทีมงานแบนแต่ทางทีมงานไม่ทำนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีเจ้าบอกแฉให้ฟังว่าโปรตอนนี้เป็นอะไรบ้างที่มีออกมาทำคลิปเพราะว่าอยากกระตุ้นให้ทางทีมงานแบนโปรครับหนึ่งเรื่องสองก็คือเออ ไอการเติมเงินคูณสามเนี่ยมันก็เหมือน มันก็เหมือนแบบเออนั่นแหละหาผลประโยชน์ช่องทางบั๊กอะมันก็ไม่ดีอะใช่ไหมล่ะ และไอคนโดนแบนเนี่ยมันจะต้องเสียเงินไปปลดอีกทีนึงด้วยครับถ้าอยากจะเล่นต่อ อ่าในฐานะที่ผมโดนบั๊กเหมือนกันนะครับโอ้โหผมจะแฉโปรอ่าสรุปยังอยู่เดี๋ยวผมอ่านมาทีมงานค่อนข้างมีคุณภาพแบบ <laughs> ค่อนข้างมีคุณภาพนี่คือก็ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ปล่อยอะนะ อ่ะเรามีให้อ่านอ่านอ่านให้ดูอีกแล้วกันว่ายืนยันว่าโปรมีจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ขอถามนอกประเด็นสรุปคือคนที่ยืนหัวแต่ละเซฟที่ผิดปกติหมายถึงไปไวปกติโดนโดนแบนกันเหรอครับหนึ่งสามแปดเห็นมาหลายวันลุงเต็มตัวเวลเก้าสิบก็หายไปเลย เอาง่ายว่า หนึ่งถึงสาม วันถ้าเห็นไปไวสุดคือใช้บั๊กทำไมผมถึงรู้ใช่ไหมครับเพราะผมก็ใช้บริการพ่อค้าคนที่โกงก็หมายถึงว่าส่วนใหญ่ top saver จะไปใช้บริการกับพ่อค้าที่เติมหนึ่งได้สามนะครับมันก็เลยไปไวโคตรไง เติม สามพัน ก็เหมือนเติมหมื่นหนึ่งอะถ้าเติมแสนหนึ่งก็ไม่ต้องคิดเลยเนาะ ถ้าเห็น top save ที่ off ไปได้กว่าสิบกว่าชั่วโมงแสดงว่าโดนแบนหมดครับนั่นแหละครับคือปัญหาเพราะตอนนี้ทางทีมงานตัดคอหมดแล้วแต่ว่าเชื่อเชื่อช้าไปนิดนึงนะ เป็นเดือนโอ้นี่เกมนี้เกือบสองเดือนแล้วใช่ไหม ไม่รู้อะตอนแรกหมีรับงานมาหมีก็ทำไกด์ทำอะไรให้หมีจบสัญญาแล้วหมีก็ไปแค่นั้นเองแต่คือไอไอเรื่องโปรเนี่ยหมีเห็นแล้วตั้งแต่ตอนนั้นนะหมีถึงรู้สึกว่า <laughs> กูเพนก่อนดีกว่า มูลค่าการเสียหายครั้งนี้มีเกือบหนึ่งล้านบาทเพราะว่าเอาจริงๆ Top Save เขาเติมหนักครับอันนี้เราพูดถึงคนเติมจริงๆไม่ได้เติมผ่านคูณสามนะถ้าเติมคูณสามเนี่ยมันจะถูกกว่ามากครับ เพราะมีคนมาแจ้งผมเยอะตอนนี้รู้ข้อมูลที่อยู่หน้าตาแฟนหมดแล้วหมายถึงว่าพ่อค้าหน้าตาแฟนเหรอเรารวบรวมหลักฐานไปดำเนินพรุ่งนี้ครับก็อย่างที่บอกครับใครโดนก็ไปรวบรวมหลักฐานไปหาคุณ บี เอ วาย ได้นะครับก็เออคนที่โกงคนอื่นหรือทำอะไรไม่ดีกับคนอื่นก็อย่าหาทำดีกว่าอันนี้หมีเตือนจริงๆนะมันไม่ค่อยดีอะ ถ้าอยากจะเติมแบบโปร่งใสก็มา Elastic Shop ได้นะครับมียื่นแขนอ้ารับทุกคนนะครับยินดีมาเติมกับ Elastic Shop ได้ไม่ผิดหวังแน่นอน Elastic Shop เปิดบริการอยู่แปดปีไม่เคยมีโกงครับบอกกันตรงๆเลยเติมไปแค่เติม สามพัน บาทกำไรห้าสิบ บาทไม่ได้เยอะมันไม่ได้เยอะครับเพราะว่าเรา เราไม่ได้แบบไปไปเติมแล้วแบบไป <laughs> ทำมีหา เออเขาเรียกว่าอะไรนะช่องโหว่ผลประโยชน์ให้กับลูกค้าเพราะว่าถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ยเกิดลูกค้าโดนแบนมันไม่คุ้มไงหมีพูดถูกไหมมันเสียชื่อเราพูดตรงๆตรงนี้เลย อ่าหลังจากมาวันนี้นะครับทางทีมงานได้ประกาศแล้วใครที่โดนแบนนะครับที่เผลอไปเติมกับพ่อค้าโกงให้ติดต่อแอดมินทำเรื่องไปหนึ่งวัน ทางแอดมินจะให้เราติดเติมยอดเท่ากับว่าเท่ากับว่าอะไรรู้ไหมเท่าอันนี้อันนี้แสบมากเลยเนื่องจากคุณได้รับ Star Diamond ยังผิดกฎหมายนะคะ โดยให้ใช้ช่องโหว่บัญชีของคุณจึงถูกแบนตอนนี้คุณต้องหาเงินเพื่อปลดล็อกบัญชี <laughs> ฟังแล้วโคตรเศร้าเลย อันนี้อันนี้อันนี้สรุปให้ฟังนะ สมมุติใช่ไหมที่หนึ่งเซฟไปเติมกับพ่อค้าโกงมา เป็นมูลค่าอาจจะเติมแสนหนึ่งแล้วทีนี้ได้สามเท่าก็คือกลายเป็นสามแสนเพชรขาวใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดสมมติจะปลดขึ้นมาเนี่ยเขาให้ปลดยอดบัญชีที่คุณเติมไปทั้งหมดในเกมครับถ้าว่าจะปลดบัญชีคุณต้องปลดทั้งหมดสามแสนเจ็บไหม ถ้าเกิดคนเติมพันสองพันก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับมีพูดถูกไหมแต่ไอคนเติมเยอะๆไปนี่เรียบร้อยเลย ต้องจ่ายเพิ่มสามเท่า บัญชีของคุณจึงต้องถูกแบนตอนนี้คุณต้องหาเงินเพื่อปลดล็อกบัญชีไอ้หาที่สุดก็คือว่าคุณต้องหาเงินเพื่อปลดล็อกบัญชีคุณเนี่ยแหละโอ้ตายละเหี้ยเอื้ออาทรชิบหายเลย หากคุณต้องการปลดแบนโปรดติดต่อเราเราจะลิงก์ชำระคืนแก่คุณก็คือยอดเงินทั้งหมดนั่นแหละที่คุณต้องจ่ายถ้าอยากจะเล่นเออบัญชีนี้ต่อนะครับ อ่ะอันนี้มีให้ดูนะครับตอนนี้มันแย่ตรงที่ว่าขนาดที่ว่าขายโปรกันลงบอร์ดเลยนะแล้วทางแอดมินไม่จัดการเลยเหรอไอ้คนขายโปรเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยหนับหนุนนะ โปรเติมได้ทุกแพ็คครับ โปรเติมได้ทุกแพ็คนะเพื่อนๆอ่านออกอ่านอ่านรู้เรื่องใช่ไหมโปรเติมได้ทุกแพ็คฟรี buff damage ได้เรื่อง speed ได้ค่าย จี จี มีบอกค่าย จี จี ด้วยนะราคาสองร้อยบาทโอ้โหคุณภาพสองร้อยบาทคุณภาพแม่งครับร้าน ถ้าไม่จัดการหมีบอกได้เลยครับว่าไปก่อนอันควรแน่นอนนะสำหรับผู้กล้าเห็ด อ่ะเดี๋ยวมีขอสรุปเรื่องโปรให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวจะแปะ tier ให้ให้ดูครับ skill แล้วก็แต่ละอาชีพนะ วันนี้มามามาทีนี่แบบใหญ่โตเลยใช่ไหมมามาทีนี่แบบ big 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 surprise เลยใช่ไหม อ่ามีสรุปเรื่องโปรให้ฟังนะก็อันนี้เลยคือถ้าเกิดเพื่อนๆเจอใครใช้โปรหรือมีหน้าตรงเออหรือว่าน่าสงสัยก็สามารถแจ้งแอดมินในเพจไปได้เลยครับ เอ่อ Maple Rush ส่งไปได้เลยแต่ว่าทางทีมงานจะตอบไม่ตอบอันนี้ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมแล้วกันแต่ตอนนี้คือหมีเตือนได้เลยว่าจากประสบการณ์ที่เล่นเกมทำเกมมือถือทุกเกมมาอย่าง Ragnarok Idle ก็เป็นสไตล์นี้ครับเนี่ยตอนนั้นทุกคนโดนแบนก็ต้องจ่ายเงินปลดแบน หมีบอกได้เลยว่าเรื่องโปรมีความสำคัญมากยิ่งโปรเกมนี้มีฟังก์ชันที่โหดมากสามารถเติมแพ็คได้ในราคาถูกโคตรงบแค่สองร้อยบาทหรือว่าจะเป็นในส่วนโปรโจมตีไวดอกเดียวบอสตายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่โกงๆทั้งหลายเนี่ย ที เอ็ม จี เอ็ม ต้องจัดการนะครับพูดจริงๆนะทางทีมงานต้องจัดการแบนเด็ดขาดแล้วอันนี้หมีพูดแทนผู้เล่นแล้วกันเป็นหูเป็นตาช่วยเต็มที่แล้วหมีก็ไม่รู้ทำไงแล้ว ไม่งั้นแล้วก็ก็อะไรครับน้องเห็ดอาจจะปลอดไปก่อนวัยอันควรเหตุผลเพราะอะไรใช่ไหมครับหนึ่ง ตอนนี้ top เซฟที่ไปเติมกับพ่อค้าคนนั้นเนี่ยหายประมาณ สิบถึงสามสิบ คนและเกมนี้เอาจริงเซฟหนึ่งก็ไม่ถึงร้อยคนอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วแทบจะล้างเลยนะมีพูดถูกไหม อย่างน้อยก็ ไม่ไม่แต่ว่าทางทีมงานจัดการนะถูกแล้วแบนไอ้คนเติมอย่างเงี้ยถูกแล้วครับเพราะว่า มันเป็นการเอาเปรียบไงเพื่อนๆนึกภาพออกไหมบางคนไปเติมพ่อค้าคนนี้เอาบางคนไปเติมสดอ่ะเติมสด หนึ่งพัน บาทได้ หนึ่งพัน เพชรใช่ไหมไปเติมพ่อค้าเติม หนึ่งพัน ได้ สามพัน มันต่างกันมากครับมัน มันคือความไม่ยุติธรรมอันนี้ทางทีมงานจัดการถูกแต่ว่า ในส่วนข้อสองที่ทางทีมงานอาจจะต้องจัดการแบบจริงจังคือเรื่องโปรครับอันนี้มีแนะนำเลยนะใครใช้โปรเนี่ย ทางทีมงานที่ต้องทำใช่ไหม รอตอบผู้เล่นเลยครับเดี๋ยวจะมีคนส่งเอ่อพวกโปรใช้มาเรื่อยๆ คนนี้น่าสงสัยทางทีมงานจัดการเลยครับคนไหนใช้โปรต้องตัดหัวนะ ต้องตัดหัวครับเพราะว่าถ้าทำไมต้องตัดหัวเพราะว่ามันจะได้เกิดความโปร่งใส คนที่เขาอยากจะเล่นต่อเขาจะรู้สึกเฮ้ยเออว่ะเกมมันหมดโปรแล้วว่ะฉันจะได้เติมได้ใช่ไหมเอ้าพ่อค้า พ่อค้าคูณสามไม่มีแล้วตอนนี้คือการเติมเงินกันแบบบริสุทธิ์สุดใจเขาจะได้เล่นกันปกติแล้วถูกไหมครับ ก็ฝากให้มีก็ฝากได้แค่นี้แหละคือช่วยเต็มที่แล้ว อ่ะก็ถ้าเกิดสมมุติใครอยากเติมเงินต่อแล้วถ้าจะไม่เติมผ่านด้วยตัวเองก็มาเพิ่มผ่าน Elastic Shop ได้นะครับ ฝากผ่านมาทาง Luckybear ได้นะครับรับประกันครับไม่มีการ refund แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าเปิดบริการมาไม่ต่ำกว่าเกือบเก้าปีแล้วแหละ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติมีโกงไอ้ลูกค้าป่านนี้คงโดนเฉ่งตายแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้พูดจริงๆนะ สามพัน บาทได้กำไรประมาณห้าสิบบาทอะเราจะไปหาทำแกล้งลูกค้าทำไมวะว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายไงถูกไหมแต่ถ้าเกิดสมมติมียอดเงินที่คนเติมมาเยอะๆมันก็ได้เยอะถูกไหมครับเอาแค่นี้ก็พอแล้ว อันนี้จบไปในส่วนเรื่องโปรนะครับหรือเรื่องอะไรที่มันแบบไม่โปร่งใสไม่มีความเป็นธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่อ่ะ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนที่ tier skill นะครับอ่ะเดี๋ยวมีเรียงไปเลยครับ God S S S A ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆที่กำลังงงว่า skill ไหนเทพก็ดู skill God เลยครับลองมาก็เป็น S S S ตอนนี้จะมีกิจกรรมอยู่นะ ก็สามารถจับจอง skill God ได้แต่คือถ้าไม่ใช่สุลต่านก็ยากอยู่แต่ถ้าเป็นไปได้มีก็ดีครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วน skill tier ของตัวละครนะครับอันนี้เพื่อนๆดูได้เลยเห็นปะเลี้ยงแต่นักดาบขวานธนูหน้าไม้นักเวทแล้วก็คาถาเวทเลือกได้เลยครับเห็นปะ สมมุติเอาหมีเล่นหน้าไม้ก็ได้ถ้าเกิดหมีจะเอา skill ที่ดีที่สุดก็คืออันแรกเลยเห็นไหมครับ tier S หนึ่ง ต่อไปแล้วก็อันที่สามมา tier S บวก S บวกเนี่ยอันที่สามเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆก็จัด skill ตามนี้เลยแค่นั้นเองครับอาชีพไหนก็ดูตามนี้ อันนี้เป็น tier ของฝรั่งนะอันนี้อันนี้เป็น tier ของฝรั่งที่เขาจัดแล้วหมีก็ลองไปดูแล้วเออมันใช้ได้นะครับก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆ อาหมีก็สรุปทุกอย่างจบเรียบร้อยแล้วครับก็เอาเป็นว่าใครที่โดนโกงยังไงก็ลองฝากติดต่อคนที่เขารับแจ้งเรื่องอยู่ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ คนที่ยังเล่นอยู่แล้วรู้สึกว่ามีคนใช้โปรหรืออะไรไม่ดีก็ส่งทางทีมงานไปได้เลยครับก็อันนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ส่วนทางทีมงานถ้าเกิดสมมติเขาส่งมาคุณก็ต้องจัดการให้เด็ดขาดนะครับถ้าเกิดไม่จัดการก็ไปเร็วแน่นะสำหรับ Maple Rush หมีบอกได้เลย ถ้าอันนี้จัดการได้ดีคนก็ยังอยู่เยอะ อย่างน้อยตอนนี้ต้องสร้าง เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ความเชื่อมั่นนะเราจะทำการค้าขายการตลาดอะไรความเชื่อมั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ ถ้าไม่มีความเชื่อมั่นเนี่ย ลูกค้าไม่เชื่อมั่นเขาก็ไม่เติมนี่ใช่ไหมประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ขอให้คนเล่นเกม Maple Rush อย่างมีความสุขเผื่อใครมีปัญหาอะไรหรือว่าอยากชี้แจงอะไรเกี่ยวกับดราม่าตรงนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เอาเป็นว่าหมีช่วยเต็มที่แล้ว หมีทำงานตอนนี้ก็คือทำไกด์แทบทุกเกมแล้วในประเทศไทยเลยครับ เพราะว่าเขาจ้างหมีแทบทุกเกมนะตอนนี้แต่คืออย่างหนึ่งที่คุณธรรมของเกมเมอร์ที่ควรจะมีจริงๆคืออะไรรู้ไหมคือการช่วยเหลือคนที่เล่นเกมเหมือนเราครับอย่างคนที่โดนโกง คนที่โดนเอารัดเอาเปรียบหรืออะไรคือคือพวกเขาไม่มีที่พึ่งอ่ะเพื่อนๆนึกภาพออกไหม คนไม่มีที่พึ่งอ่ะ เหมือนแบบโดนโจรปล้นแต่ไปหาตำรวจเอาตำรวจเป็นโจรไปกันใหญ่เลยทีนี้เราจะไปพึ่งใครใช่ไหม เอานั่นนะครับเอาเป็นว่าหมีก็อยากช่วยสร้างสรรค์สังคมทำให้เกมมันดีขึ้นแล้วกันอ่ะหมีฝากไว้แค่นี้นะครับ อ่ะก็อย่างที่บอกครับใครมีอะไรเกี่ยวกับดราม่าครั้งนี้หรือว่า skill tier อะไรตรงนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับอ่ะอย่าลืมเล่นสิบห้าเกมนะครับ